บทที่18บภูมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวาเมสุตังเอกังสมยังพักขวาสาวัตทิยังวิหารติเชตตะวเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตตะโขพักวาพิกูอมานเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิกูพักขวัตโตปัจมโสสุงพักวะเอตทะโทวโจเมตตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหูดีกตายะยานีกตายะวัตุกตายะอนุติตายะจิปริจิตายะสุสมารทายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาป่าปะกางสุปินังปสสติมนุษสานางปิโยโหติอนมนุษสานางปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวนโนวิปัสสีทติอาสามูโหกาลังกะโรติอุตริงอปติวัชันโตปรมะโลกุปโคโหติ เมตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอเศวิตายะภาวิตายะพะุลีกตาญาณิกตายะวัตถุกตาะอนุติตายะปริจิตายะสุสัมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอนุทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิอนุทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติถ้าสหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตมีหิปัญจหาการิหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา สัพเพสตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระนักริหะันตุสัพเพปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระนักริหะันตุสัพเพภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระนักริหะันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระนักริหะันตุสัพเพอัตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระนักริหะันตุติอิเมหิปัญจหากาลิหิอนทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกตตมีหิสัตหากาลิหิโธทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติสัพพา อิติโยอเวลาพยาประชาอีนคาสุขีตันังพระหัตหลันตุสัพเพปุริสาเอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตันังพระหัตถลันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาประชาอนคาสุขีตนังพระหัตลันตุสัพเพอนาริยาเอเวลาพยาประชาอีนคาสุขีตนังพระหัตลันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาประชาอีนคาสุขีตนังพระหัตลันตุสัพเพมนุษยาเอเวลาพยาประชาอีนคาสุขีตนังพระหัตถ์หลันตุ วินิปฏติกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุติอิเมหิสตะหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายสตะาอาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพปัติมายะทิสายสตะอาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายสตะอาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุ สพเทขินายะทิสายะสตาเวลาพยาประชานีคาสุกีตนังปริหะรลันตุสภเปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานีคาสุกีตนังปริหะรันตุสภเปัชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานีคาสุกีตนังปริหะรันตุสภเพอุตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานีคารุกีตนังปริหะรันตุสภเทขินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชานีคารุกีตนังปริหะรลันตุ สพเหตุมายะทิสายะสตาเวลาพิยาปชาณีกาสุขีตนังพระหะลันตุสภเหุปริมายะทิสายะสตาเวลาพิยาปชาณีกาสุขีตนังประหะลันตุสัเภปุรัติยายะทิสายะปานาเวลาพิยาปชาณีกาสุขีตนังประหลันตุสัเภปัชิมายะทิสายะปานาเวลาพิยาปชาณีกาสุขีตนังประหลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพทกินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระหนัพระหัลตุ สพเทขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพะยาประชาอนิคาสุขีตะนักระหัลันตุสัภเเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพะยาประชานิคาสุขีตะนักระหะลันตุสเภอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพะยาปะชานิคาสุขีตะนักระหะลันตุสัเภปุรัติมายะทิสายะภูตาเวลาพะยาประชานิคาสุขีตะนักระหะลันตุสัเภปัชิมายะทิสายะภูตาเวลาพะยาประชานิคาสุขีตะนัะราหะลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระละันตุสัพเพทักคินายะทิสายะภูตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระละันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริภูตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระละันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พหะละันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังห์พหะละันตุ สัพเพทคินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพะยาปชานีกาสุขีตนังเปรหัสรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพะยาปะชานีกาสุขีตนังเปรหัสรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพะยาปะชาอณีกาสุขีตนังเปรหัสรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพะยาปะชาอณีกาสุขีตนังเปรหัสรันตุ สัพเพปัชิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตระหนักรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชะนิคาสุขีตระแนัะรันตุสัพเพทขีนายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตระหนัะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตระแนัะรันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาานิคาสุขีตระหนักรันตุ สพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาประชานีกาสุขีตนังปรหะลันตุสพเทักินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังประหะลันตุสภเเหติมายะทิศายะปุคลาอเวลาพยาปะชานีกาสุขีตนังปริหะลันตุสภเุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปะชานีกาสุขีตนังปริหะลันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตังหรปะหะลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตังหรปะหะลันตุสัพัยสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปะชาอานีคาสุขีตังหรปะหะลันตุสัพเพทกินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปะชาอานีคาสุขีตังหรปะหะลันตุ สพเปปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนังปริหะลันตุสพเพปัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนังปริหะลันตุสพเปอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนังปริหะลันตุสัเเพทคีนายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตังป์พระหันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังป์พระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังป์พระหันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยเอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังปรพระหันตุสัพพาปติมายะทิสายะอิธิโยเอาเวลาพยาปชา อนีคาสุขีตะหนักราหัลันตุสัภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตะนักราหัลันตุสภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตะหนักราหัลันตุสัภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตะหนักราหัลลันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตะหนักราหัลันตุ สภาอุตลายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสภาเหติมายะทิศายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสภาพุรัติมายะทิศายะอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุ สัพเพปุร nah ัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนะหนัรหะรันตุสัพเพปัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนะงนักระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนะหนัรหะลันตุสัพเพทักกินายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนะงนักระรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตะนักพระหลันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักพระหลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักพระหลันตุสัพเพทกีนายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนัเพระหลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักพระหลันตุ สัพเพอุปริมายะติสายะปุริสาเอาเวลาพยาประชานิคาสสกีตนังพระหันตุสัพเพปุรัติมายะติสายะาอริยาเอเวลาพยาประชานิคาสสกีตนังพระหันตุสัพเพปัติมายะติสายะอริยาเอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพอุตตระยะทิสายะอริยาเอเวลาพยาประชาอนิคาสสกีตนังพระหันตุสัพเพทักขินายะติสายะอริยาเอเวลาพยาประชานิคา สุขีตน huh <ingo> ังเปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังเปริหะลันตุสัพเพปัชมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังเปริหะลันตุสัพเพทกินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังเปริหะลันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตังหประหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพะยาปชาอนีคาสุขีตังหประหรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตังหประหรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพะยาปชาอณีคาสุขีตังหประหหรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตระหนักระหันตุสัพเพทักินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนะงแักระหันตุสัพเพปรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนะงนักระหันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนะงนักระหันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยยาปะชานิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพทักีนายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาเผะยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิศายะอนาริยาอเวลาเผะยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาเผะยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะ เทวะอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประแหรันตุสัเพปชิมายะทิสายะเทวะอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประแะรันตุสัเพอุตรายะทิสายะเทวะอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประหะรันตุสัเพทักขินายะทิสายะเทวะอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประแะรันตุสัเพปปุรติมายะอนุทิสายะเทวะอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประแะรันตุ สัพเพปัติมายะอนุทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตรนักริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตรนักริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอณีคาสุขีตรนักริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอณคาสุขีตรนักริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะเวลาพยาประชาอณีคาสุขีตรนักริหะลันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังห์เปรหะลันตุสัพเพปฏิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตังห์เปรหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังห์เปรหะลันตุสัพเพทขีนายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตังห์เปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะมนุษสาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายยะมนุษสาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนะนังพระรันตุสัพเพทักีินายะอนุทิสายยะมนุษสาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะมนุษสาเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตนักรหะลรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุษย์เวลาอัพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปติกาเวลาอภยาประชานิคาสุขีตนักริหะลรันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนะงนัรหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนักริหะลันตุ ัพเพทักกินายะที่สายะวินิปติกาอเวลาพยาประชาอเนกาสุขีตนังปุริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุสิสายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอเนกาสุขีตนังปะริหะรันตุสัพเพปัจิมายะอนุสิสายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอเนกาสุขีตนังปุริหะรันตุสัพเพอุตตรายะอนุสิสายะวินิปติกาอเวลาพยาประชาอเนกาสุขีตนังปะริหะรันตุ สัพเพทักกินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระหันตุติอิเมหิสตะหะอิเมหิทักษะหากาเรหิทิสาพระนามตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีระนังวัชเชตวา อภีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทานีนะวิเหสังวิเหวัชเชตวาอวิเหสายะสเพสตาอเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนโนตุมาทุขิโนสุขิตตาหนตุมาทุกขิตาติอิเมหิ อัถหากาเรหิสเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยะยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหาระภาวนานิติตา บทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาบททรงเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปปตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสามัมปทังสเพเทวานุมโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายศีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่20ส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัะพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัะพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัะพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัะพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะอย่างลัง อรหันตานันจะเตเฉนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพรัตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพรัตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขันพันธามิสสพพโสสเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพรัตตาปเจกานันจะอย่างลัง อารันตานั้นจะเตเนะนรักขันพันธามิสัะพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์การบูชาพระตนะไตรด้วยการสาทยายบทสวดมนต์พสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู6กตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระฤทิตจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้มถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อปศุสักวละมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการนิพพสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยเจตรุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน